สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสี เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะครับผมนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้แม่พันธุ์นะครับผมนะครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่30 บาทนะครับ สำหรับท่านที่ปลายทางก็50 บาทเหมาๆนะครับผมครับ ครับเดี๋ยวเริ่มต้นจาก ไม้ไซส์กระถาง9นะครับผมนะครับ เป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ เอาไป 1,400นะครับผมนะครับ เริ่มลงหัวแบบใหญ่มากแล้วครับ กระถาง9นะครับ นี้ก็ใบเบี้ยนะฮะ 1,400 บาทนะครับผมนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับ ครับต่อมาเป็นออปติมัสนะครับ กระถาง8นะครับ กระถาง8หน้าสวยๆนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่800 บาทนะครับผมนะครับ กระถาง8นะครับผมนะครับ <coughs> ต่อมาก็เป็น นพรัตน์จรัสแสงนะครับ กระถาง8นะครับ แบ่ง700 บาทนะครับผมนะครับที่มอต้อเลยครับ Sunset Sky นะครับ กระถาง8นะครับนะกระถาง8แบ่งอยู่900 บาทนะครับผม900 บาทนะครับ นี่ก็กระถาง8นะครับ Sunset Sky นะครับ900 บาทนะครับผม900 บาท นะครับ กระถางนี้ยังไม่ได้ขึ้นกระถาง8นะครับผมนะครับ แต่ก็ไซส์เท่ากันแล้วนะ ครับหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมนะครับ กระถางนี้ใบมีตำหนินะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับผมนะครับ ผมแบ่งอยู่700 บาทนะครับผม700 บาทนะครับ นะฮะ ขึ้นกระถาง8ได้แล้วนะครับ กระถางนี้นะครับ Sunset Sky นะครับผมนะครับ เปิดครับ ซับลุ่งโลดนะครับผมนะครับ แบ่ง ซับลุ่งโลดแบ่ง300 บาทกระถาง8นะคุณลูกค้า <coughs> ปีศาจแดงกระถาง8นะครับผมนะครับ แบ่งอยู่400 บาทนะครับผมนะครับ นี่ก็ปีศาจแดงนะครับ กระถาง8มี2กระถางนะครับผมนะครับ400 บาทนะครับผมนะครับ สวยไม่สวยดูนะครับนะฮะ นะครับ400 บาทกระถาง8นะครับ คุ้มๆนะครับผม คุณลูกค้าก็ อีกพักใหญ่นะก็จะได้เปลี่ยนกระถางเนาะเป็นกระถาง9กระถาง10กันนะครับผมปีศาจแดงนะครับ ส่วนกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้ขายสิทธิ์นะครับ นะครับ กระถางนี้นะครับ ออกใบกลมๆป้อมๆนะครับผม นะครับ แบ่งอยู่700 บาทนะครับผม700 บาทนะครับผมนะครับ ใบ เริ่มแมบเลยนะครับ กระถาง8นะครับผมนะครับล้นแล้วครับ กระถางนี้เป็นออปติมัสนะครับผมเป็นตัวหน้าแดงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผมนะครับ ที่ หายากอยู่นะครับ กระถาง8นะครับผมนะครับออปติมัสนะครับผมกระถางนี้แบ่งอยู่ที่800 บาทนะครับผม800 บาทนะครับ ออปติมัสเจน2นะครับผมนะครับ กระถาง6นะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่650ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับนะฮะ650ใช่ไหม ซับประสานชนกล้องเลยนะครับผมนะครับไซส์แม่พันธุ์นะกระถาง8นะครับผม ซับประสานนะครับผมนะครับแบ่ง900 บาทนะครับผมนะครับ ออปติมัสนี่ก็เจน2นะครับผมนะครับเป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้ไม้ อยู่กับผมมานานแล้วครับผมนะครับ ครับตัวนี้แบ่งอยู่ที่950นะครับผมนะครับ950นะครับผมนะครับ ออปติมัสนะครับผมพวกนี้แม่พันธุ์หมดแล้วนะครับผมนะครับ นี่ก็ขึ้นแม่พันธุ์แล้วนะครับ800 บาทนะออปติมัสตัวนี้หน้าแดงนะครับ ส่วนเกสรพรหมลินนะครับเกสรพรหมลินนะครับผมกระถาง6นะครับผมแบ่ง450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับผมนะครับมี3กระถางนะครับ450 บาทนะครับ เกสรภูมิลินนะครับผม450 บาทนะครับผมนะครับ ไม้ใบกลมนะครับผมไม้ใบกลมด่างนะครับนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับผมนะครับ ไม้ใบกลมด่างนะครับลูกสยามกับวันเสาร์นะครับผมนะครับ นะฮะ ต่อมาก็เป็น อันนี้ก็ไม้สิทธิ์ที่สวนนะครับผมยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับผมนะครับจำนวนมีอยู่ร่วมๆ10กระถางนะครับ นะ ผมแบ่ง1กระถางนะแบ่งที่ต้นสวยเลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่ง450 บาทนะครับผม450 บาทนะฮะ ดูนะครับก็ ถ้า กระถางไหนที่ถูกใจก็ F นะครับผมนะครับ อันนี้ดาราลินนะครับผมนะครับแบ่ง350 บาทดาราลินนะครับผม นะครับ กระถางนี้เป็น มหาโชคมหาลาภเป็นตัวด่างนะครับผมนะครับ150 บาทอยู่ในกระถาง6นะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับตัวนี้ ไม้ลงหัวใหญ่แล้วนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมนะครับ ไม้ใบกลมนะครับผมนะครับ อาจจะโดนแสงพระอาทิตย์หน่อยนะครับอาจจะไม่ หลุดตาหน่อยนะครับแบ่ง250 บาทนะครับไม้ใบกลมด่างนะครับเป็นลูกวันเสาร์นะครับผมนะครับ ดูนะ สะดือชิดนะครับผมนะหูชิดนะฮะ ศิลาแก้มแดงชนะการประกวดนครปฐมนะครับผมนะครับ นะฮะกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ แบ่ง900นะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับผมนะฮะนี่ก็แก้มแดงเหมือนกันนะครับ นะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับผม 1,200 บาทนะครับ ก็อาจจะราคาดีดนะครับผมนะครับแก้มแดงนะครับผมนะครับ ผมมีอยู่2ต้นนะครับแก้มแดงครับ กระถางนี้เป็นกู๊ดไนท์นะครับผมกู๊ดไนท์นะครับเมื่อกี้ ผมทำใบน้องเขาหักไปนะครับผม เสียดายจัง แต่หลอดใหม่ขึ้นมาแทนแล้วนะครับผมนะครับกู๊ดไนท์นะครับ ครับแบ่งอยู่ที่2,700แล้วกันนะครับผมนะครับปกติ ขายอยู่ 3,000 กว่านะ 2,700นะครับกู๊ดไนท์นะครับกระถาง6นะครับผมนะครับกู๊ดไนท์ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ ไส้แดงๆเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่500 บาทนะครับผมนะครับกระถาง6นะครับ ต่อมาเป็น กู๊ดลักนะครับผมกู๊ดลักวันนี้แบ่งอยู่ที่600 บาทนะครับผม600 บาทกู๊ดลักกระถาง6นะครับ ทองสินนะครับผมทองสินนะครับ750 บาทนะครับผมทองสินนะครับนะทองสินไม้ใหม่นะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมนะครับแบ่ง อยู่450 บาทเอา400พอนะครับผมนะครับ3กระถางนี้นะครับกระถางละ400นะครับผมกระถางละ400 บาทนะครับอันนี้ น่าเธอเก่งมากเลยนะครับผมนะครับ400 บาทนะครับผม เจ้าจันเพนนะครับผมกระถาง6นะครับเจ้าจันเพนนะครับแบ่ง850 บาทนะครับผม850 บาทเจ้าจันเพนนะครับผมนะครับ ซันเซ็ตสกายนะครับผมซันเซ็ตสกายกระถาง6นะครับซันเซ็ตสกายกระถาง6กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่600 บาทนะครับผม600 บาทนะครับผมนะฮะ โอ้ออปติมัสเจน2น่าสวยมากเลยนะครับผมนะครับด่างในออกนะครับ 650นะครับผมนะครับ ต่อมาเป็น ดารานพรัตน์แผงนะครับผมนะครับดารานพรัตน์แผงกระถางนี้นะครับ แบ่งอยู่ที่550นะครับผม550 บาทนะครับเป็นดาราจักรพรรดินะครับผมนะครับนี่ฮะดูไม้ใบกลมนะครับด่างประมาณนี้นะครับกระถางละ250 บาทนะครับผมกระถางละ250 บาทนะครับ นี่ก็เป็นต้นที่ผมต้อง เก็บหน่อยนะครับผมนะครับเปิดด่างเป็นดาราจักรพรรดิหรือว่าดาราแผงตัวใหม่นะครับผมนะครับ นะฮะ เป็นตัวด่างม่วงอะครับลูกค้าครับผมเป็นตัวด่างม่วงนะครับผมเป็นตัวป้ายม่วงนะครับผมนะฮะ ก็ยังไม่รู้ <laughs> ผมก็ เพิ่งจะเอามา2กระถางนะครับก็ยังปล่อยไม่ออกนะครับ ก็คือว่าเขาเป็นตัวใหม่นะครับผม ดารานพรัตน์นะฮะ เป็นตัวด่าง แบบนี้นะครับผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาพื้นเขาเป็นตัวพื้นเขียวหรือเป็นตัวพื้นม่วงนะครับผมนะครับ แต่เขา ก็ขายแพงกว่านี้ครับนะ ดูนะครับเกสรพรหมลินนะครับผมกระถางละ450 บาทนะครับแบ่งนะครับผมนะครับกระถางละ450 บาทนะครับผมนะฮะ <coughs> หยกจักรพรรดินะครับผมหยกจักรพรรดินะครับ350 บาทนะครับไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับหยกจักรพรรดินะครับ นี่ก็ไม้ขายสิทธิ์นะครับ ไปหมดแล้วนะครับรอส่งอย่างเดียวนะครับผม อ่ะกระถางนี้ครับผมนะครับไซส์แม่พันธุ์นะครับผม โหลืมชื่อตัวนี้ เวท โอ้ลืม เฉยเลย นี่ครับไม้ขายสิทธิ์ที่สวนนะครับนะฮะ ด่างแบบนี้นะครับผมนะครับ ครับเดี๋ยวมาทางนี้ <coughs> กระถางนี้เป็น ทองอำไพนะครับผมทองอำไพนะฮะทองอำไพแบ่งอยู่ที่350 บาทนะครับไซส์ใหญ่นะฮะไซส์ใหญ่นะครับขึ้นกระถาง8ได้เลยครับผมนะครับ เหนือดวงนะครับผมเหนือดวงเหนือดวง นะฮะเหนือดวง กระถางนี้แบ่ง200 บาทนะครับผม200 บาทนะครับ เหนือดวงกระถาง5นะครับผม200 บาทนะครับผม <coughs> My God กระถางนี้เป็น แม่ฟ้าหลวงนะครับผมนะครับแบ่ง150 บาท ส่วนแม่ฟ้าหลวง3กระถางกระถาง4นะครับ แบ่งกระถางละ70 บาทนะครับผม70 บาทนะครับ บับเบิ้ลบีนะครับผมนะครับบับเบิ้ลบี กระถางนี้แบ่ง250 บาทนะครับกระถาง5ครึ่งนะครับผมนะครับ อันนี้350นะครับกระถาง6นะครับผม350 บาทนะครับ <coughs> ซับประสานนะครับผม ซับประสานกระถางนี้แบ่งอยู่ที่600 บาทนะครับผม600 บาทนะครับซับประสานกระถาง6นะครับ เรียบร้อย ครับกระถางนี้ก็600 บาทนะครับผม600 บาทนะครับ ซับประสานไซส์ใหญ่เลยนะ3ใบ1หลอดกำลังสวยเลยนะครับ โอ้ตัวนี้ก็แก้มแดงนะครับผมนะครับ แบ่ง700 บาทนะครับผมนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับผมนะครับ ตัวนี้แบ่ง600นะครับผม600 บาทนะครับ เอาไปกระถางละ600นะครับผมนะฮะอันนี้น้องอยู่ในกระถาง6ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ดูจนจบคลิปครับ ออเดอร์ส่งวัน พรุ่งนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับกระถางละ150 บาทนะครับผมนะครับด่างเหลืองทองนะครับเป็นตัวหน้าแบบ หน้าเดิมนะครับผมหน้าเดิมนะครับผมศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่ง150 บาทนะครับจตุรเทพแบ่ง50 บาทนะครับผม อันนี้เป็นเหนือเมฆนะครับเป็นไม้ใหม่นะครับเป็นแยกหน่อนะครับผมนะครับเหนือเมฆนะครับแยกหน่อแบ่ง250 บาทนะครับผมนะครับจะด่างคล้ายกับ เหนือดวงกับอะไรนะ กับ อะไรเดชชัยศรีนะครับผมนะครับจะคล้ายๆกันนะครับการป้ายครับ ทองสยามแผงนะครับผมนะครับทองสยามแผง แบ่ง ไม่เห็นเลย พระอาทิตย์200 บาทนะครับผม200 บาททองสยามแผงนะครับ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับเดี๋ยวขายรถใหญ่เลย รถ แผงนะครับผมนะครับ200 บาทนะครับผมนะครับรถ โอเคครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับผมครับสวัสดีครับ